ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยเด้อนะครับเมื่อนี้ก็จะพาทุกท่านครับมาติดตามนะครับสูตรเลขวิ่งนะครับอหนองปรืออีกคือเก่าแล้วครับ พี่น้อง ถือว่างวดที่ผ่านมาครับจังบ่เข้าจังใดก็ครับทางช่องก็นั่งติดตามให้คือเก่านะครับเนาะครับสำหรับสูตรเลขวิ่งอหนองปรือนะครับ ผมก็ยังมี FC เพิ่นก็ติดตามอยู่หลายอยู่นะครับเนาะก็ลองมาติดตามนะครับมาในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับ ว่าจะมีแนวทางเป็นตัวใดกันนะครับผม
กาแฟมาถวาย
<coughs> หอดมาถึงนะครับมันนี้เขาก็มีของเตรียมไม้เตรียมมือมาถวายพระอาจารย์กันนะครับผมอ้ายหอนนมัสการครับ
ได้สาธุสาธุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ หลังจากหวยออกปุ๊บเราก็มาปั๊บแล้วเนาะบ่ต้องรอไผนะครับ
ไปต้องรอ
บ่ต้องรอเนาะครับอาจารย์เนาะ
มันเป็นไม้สูตรละมันเขาไม่รู้
มันเป็นหวยสูตรบ่ต้องรอไผนะครับ
อืม
ออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บเนาะครับ
ครับเลย
ครับผมเอามาสาว
เท่าความเดิม
เท่าความเดิม
เมื่อกี้รถ FC มันอันนี้โยมมันว่าโอ้ยวันนี้รถน่าจ๋านะ
ครับ
มันมันไลน์มาบอกนะ
งวดนี้หลุด
อืม
อืมวันนี้รถนะ
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเออมันเขามาหลายงวดแล้วเลยวิ่งนะมันรุดตามมันธรรมดาเพิ่นก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเลขสูตร
ครับ
ก็ธรรมดาแหละครับ
อืมมันเป็นธรรมดาไม่รุดไม่เขาไม่รุด
ของอาจารย์ก็เข้ามาตลอดเนาะมามิ
อืมครับ
มางวดนี้แหละหลุด
แม้วันนี้รถไปไกลเลย
หลุดทั้งครับหลุดทั้งล่างทั้งบนเลย
หลุดไปไกล
รถทั้งล่างทั้งบนเลยไปไกลเลยแล้วก็เลขว่าเขาก็มี
ครับหลุด
FC เพิ่นแต่ละช่องเพิ่นโอนเงินเข้ามาให้อยู่
โอ
อ๋อ
ก็ได้นั่นเลย
้อ่ะครับผมก็
มา
อืมภาษาตัว FC นำเพิ่นน่ะเพิ่นก็โอนเข้ามาเรื่อยอยู่
สาธุสาธุน้ำเพลินเนาะ ครับผม
ครับมาซอยสีเฮ็ด
ครับ
อืม
กำแพงเนาะ
ไปกำแพง
กำแพงอยู่ตอนนี้กำลังฉาบ
อืม ขาดสุดแล้วมาเลยก็จ่ายค่าสร้างเข้าไปเมื่อกี้ก็15,000ทั้งทั้งค่าสร้างค่าของ
อ๋อครับ ครับ
ครับล่างมาครับ
เป็นเป็นล่าง
เป็นล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
อืม
วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
ครับวิ่งเจ็ดกับหนึ่งเด้อนะครับ พี่น้อง ครับวิ่งเจ็ดกับหนึ่งนะครับ
แต่เลขสามตัวมันมาเก่ามือมือมาเก่ามาเก่าก็เลยบ่ได้เขียนลงให้แต่เฮ็ดไว้อยู่ดอกแต่บ่ได้เขียนลงให้
อืม อ่า อ๋อหนองปือ
ตัวหนังสืองามปานนั้นบ่
งามเป็นงามเป็นบางไอ้มือตัว
งามเป็น งามเป็นบางเทื่อบ่
งามเป็นบางเทื่อ
โอ้
คือภาษาจีนแต่เนาะตัวหนังสือ
เอาบัดนี้
โอ้ยงามเป็นตรงตัว
คือคือตัวภาษาจีนแต่บ่
คุณนะเอาแต่ที่เขียนวะ
ว่าไม่รู้
พวกไม่รู้เลย
ว่าไม่รู้กันว่าแหละเอา
สามตัวตัวไหนครับ
ห้าแปดศูนย์
สาม
ห้าแปดศูนย์
อืม
ครับ
เอาเอาเอา
ห้าแปดศูนย์
สร้างเพิ่มให้เนี่ยห้าแปดศูนย์
แปดศูนย์
สองตัวอาจารย์จับให้แค่นี้บ่ครับ
จับไปแค่นี้แหละเออครับ จับให้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
หนึ่ง
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
ตัวเด่นเพิ่นก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็อยู่ในนี่ล่ะ
อืม สูตรสูตรนี้สูตรของอาจารย์เนาะ
อ่ามันเป็นสูตร
สี่ห้าห้าสี่แปดเจ็ด
อืม
แล้วก็ศูนย์หนึ่ง
อืม
ครับสี่ห้านี่ออกไปแล้ว
สี่หาแล้วไปละตัดออกไป
ตัดออก ครับ ให้จับไรนี่หรือว่าจับไรตั้งครับ
จับเอาเวียนเอาก็ได้เขาจะเอาแปดสี่เออเวียนเอาเลขนี่นี่
โอ้เวียนได้นี่ อ๋อเวียนได้นี่เนาะ
อืม อันนี้เราแรกอันนี้เลขอันนี้งวดเมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้จับมันไม่จับให้มันก็เข้า หาสี่มันก็เข้า
นี่บ่ครับ
เออในงวดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
โอ้งวดที่ผ่านมา
อาจารย์จับหกศูนย์ให้
ครับอ๋อแม่นอยู่ครับ
อืม
ให้หกศูนย์ตัวเดียว
อืม ให้หกศูนย์ตัวเดียว
ครับ
อืม
อันนี้ของวันที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าอาจารย์จับจับหกศูนย์ให้
งวดที่ผ่านมา จับหกศูนย์ให้ตัวเดียว
ครับผม
เวียนเวียน
ข้างล่าง
อันนี้คือ อันนี้คือสูตรเต็มแม่นบ่ครับ
สูตรเต็มแทน
สูตรเต็มของอาจารย์นะครับ คือสูตรเต็มที่เพิ่นเฮ็ดได้นะครับ
อืม
ผมทีนี้อาจารย์ว่าถ้าจะจับจับบนได้นี่มั้ครับ
จับวนเอาจับวนเอาให้มันเข้าสองตัว
เข้าสองตัว แต่ว่าสี่หานี่ออกไปแล้ว
สี่หาออกไปแล้ว อืม
แต่อาจารย์มาให้ตัดออก
อ่าตัดออกสี่หาตัดออกไปอืม
เห็นบ่ครับ ให้ตัดออกสี่หาเนี่ยคือตัดออกไปเลยเนาะ
อืมแม่น
ถ้าถ้าจะเบิ่นก็คือเบิ่นหา
เบิ่นหา
ถ้าจะจับวนในนี่ก็จับ
อืม
ตัวนี้บ่ครับอาจารย์
ให้จับแปดสี่เจ็ดสี่ไปเลย
จับแปด จับสี่แปดจับแปดเจ็ด
อืม อืมแม่น
ครับจับลายนี้บ่ครับ
ฮะ
หรือว่าวนเอา
จับไปแล้วก็ได้วนเอาก็ได้วนเอาแต่ตัวหลักก็คือเจ็ดหนึ่ง
ตัวหลักก็เจ็ดหนึ่ง
อืม
อ๋อตามสูตรนี้เนาะ
นี่แม่นแปดห้าศูนย์นี่จับมาใส่สามตัว
บ่บ่จับให้เพื่อนบ่ล่ะเดี๋ยวเพื่อนให้เพื่อนจับเอาเอง
ให้เพิ่น FC ไปจับเอง
เพื่อให้เพิ่นจับเอาเองเอา
ให้เอ็ดเอาศูนย์เนาะเอาเจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับหนึ่ง
เอาตัวนี้มาจับมาครับ
เอาตัวหนึ่งมาจับอืมจับเจ็ดกับหนึ่ง
สูตรนี้มาจับ เจ็ดกับหนึ่ง
หนึ่งได้
นี่ไงนี่ครับ
อืม
สูตรของอาจารย์
อืมมันเป็นสูตร
ครับสามตัวเราก็ให้
สามตัวก็ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์แค่นี้
เอาเฮาเฮาจับอันนี้เบิ่งมันได้ตัวใดเนี่ย
ตัวนี้ตัดออกบอกครับอาจารย์
หาสี่นะตัดออกสี่หาตัด
หาซี่นี่ตัดออกเนาะ
เออสี่หาตัดออกเลย
สี่หานี่ตัดออกไป
อืม
โอ้หมดคือโดนอะไรแหงเลยวะ
โอเค
นะครับเอามาแล้วครับ บัดที่นี่เขาจะมาจับ
อืม
ในตัวนี้เนาะ
ในตัวนั้นน่ะเออตัวนั้น
ในตัวนี้
อืม
เอา
ดึงหาลงไปอีกตัวหนึ่งก็ได้
นะครับ
เอาหาลงไปอีกตัวหนึ่งก็ได้
เอาหาลงไปมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
อ๋อดึงหาอาจารย์มาดึงหาลงมาอีกตัวหนึ่งพอนะ
ถ้าจะเอาจะแปดสี่เจ็ดสี่น่ะ
แปดแปดสี่ป่ะครับ
อืมแปดสี่
เอา แปด
สี่อืม
สี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดหนึ่งมันก็มีแล้วมาก็แปดศูนย์อ่า
เจ็ดหนึ่งมีแล้วครับ
มีแล้ว
แล้วก็แปดศูนย์มา
เจ็ดหนึ่งมีแล้ว
แปดศูนย์
แปดศูนย์
นะครับเจ็ดศูนย์ก็มีแล้วนะครับ
แล้วเสร็จแล้วก็แล้วก็แปดศูนย์ มาซื้อก็ใส่ไปแล้วสามตัว
แปดศูนย์ก็มีแล้วอยู่ในนี่
ศูนย์ใส่สามตัวแล้ว
อืม
แค่นั้นเออแค่นั้นแหละแค่นั้น
เหลือแค่นี้เนาะมีแค่นี้
อืม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งคือสิมายาก
ศูนย์หนึ่งมาหยากครับ
เลขคือสิมายาก
มาหยากกับศูนย์หนึ่งเนาะ
อืม
ครับเอา
สี่หนึ่งเด้อครับ
ก็อาจจะมาอาจจะมาก็มานี่ก็ได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่
สี่หนึ่งก็ออกไปแล้วเมื่อกี้
ครับ
อืม
มันมาอีกบ่สิ
เรียกว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่ร้อยหลังเขา
อืม
บ่แน่นะเป็นไปได้ทุกทาง
อืมนะครับ เอา
เป็นไปได้ทุกประ
ก็ให้ทุกท่านจับเอานี่เลยครับเด้ออยู่ในตัวเลขหาตัวนี่แหละ แต่ว่าอาจารย์ว่าให้เอาหาลงมาอีกตัวหนึ่ง
แม่น
หาลงมานะครับ เอาหามาจับใส่กับในหาตัวนี้เนาะ
ไม่น่าตัว
ครับ
นั้นที่เพิ่มเข้ามานะครับผมนะครับสามตัวนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมสามตัวก็คือ 580นะครับผมแฉนๆเลยนะครับเด้อ580นะครับผม580นะครับผมนะครับสำหรับงวดวันที่ 16นะครับผมนะครับมิถุนายนนะครับอีกส่วนนี้นะครับผมส่วนนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมส่วนนี้นะครับผมก็ก็คือเป็นแม่สูตรนะครับนี่นี่คือแม่สูตรนะครับผม
สูตรเต็ม
นะครับในในชุดนี้นะครับเลข8ตัวนะครับผมนี่คือแม่สูตรนะครับผมที่อาจารย์ นะครับเพิ่นสิวิเคราะห์แล้วก็จับออกมาให้นะครับว่าง่ายก็ซ้ำซ้ำแม่สูตรก็คือเอ่อเกือบซ้ำบอกสูตรนั่นแหละครับผมท่านผู้ชมนะครับแต่อาจารย์ตัดออกไปนะครับตัดบนออกไปก็คือตัด 4 5 5 คือ4 5นี่บ่ให้เอานะครับผมนะครับให้เอาในจุดนี้นะครับให้แตัวนนี้นะครับผมมามาลงทุนนะครับ01บ่ให้เอานะครับผมเอาเฉพาะ 4 8 7นะครับอาจารย์ก็บอกว่าเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งนะครับผมคือเพิ่มหาเข้ามา
อ่าดึง
หาเข้ามาดึงเข้ามาซอยนะครับผมดึงเข้ามาซอยนะครับเขาก็มาจับเอา ใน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 ความคิดของ FC นะครับผมถ้าท่านได้ชอบนะครับหมายถึง 57 48 นะครับผม 87จังสี่นะครับผมแต่ 01 นี่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิพิจารณาเด้อนะครับอะอธิบายชัดเจนนะครับผมนะครับขออนุญาตจับให้8 4 7 4 นะครับผมนะครับสำหรับงวดวันที่16 เด้อนะครับอะแคปแคปครับพี่น้องครับอะแคปเด้อครับผมแคปแคปครับผมสำหรับท่านใดที่แคปหน้าจอนะครับแคปนะครับผมอะนี่ก็แคปเด้อครับผมแคปท่านมาเนาะครับผมอะกว้างๆนะครับผม อ่าแคปเด้อครับผมอ่าแคปแคปเลยเด้อครับอ่า
ภาพกว้างเลย ลองมาคงเข้าใจนะเนาะอธิบายชัดเจนนะครับ
ว่ามันเป็นสูตรเต็มเลย
อ๋อ
เป็นสูตร
อันนี้คือเป็นสูตรเต็มเนาะอาจารย์เนาะ
สูตรเต็มมา
เป็นสูตรเต็มนะครับ
มาตัดออกเอา
ให้สูตรเต็มมาเลยนะครับก็จับเอาตามนี้ก็ได้นะครับเนาะอาจารย์เนาะนะครับจับเอาตามนี้เลย
อืมมาจับเอาตาม FC ได้จับมาจับเอา
ครับ
สูตรนี้สูตรเดียวกันนี้
โอ้นี่เด้อนี่สี่โอ้มันน้อยมันหล่มเนาะ
เอานอนลงเลยนอนลงเลยนอนลงไปเมื่อกี้นะเออนั่นแหละ
ครับผมอันนี้จะเป็นสูตรเต็มครับผมสูตรเต็มของเพิ่นครับผม
ผู้ใจบุญโอนมาอยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะ
โอนมาโอนมาเรื่อยอยู่จ้ะ
โอนมาอยู่เรื่อยๆเนาะพอได้เฮ็ดได้สร้างไปทีละน้อยนะครับเนาะอาจารย์
บ่ได้ไปเรื่อย จ้ะ
นะครับ ผม ครับ
ที่หาแหละที่โยมอืม้อืม
โอ้ ครับผมโอ สาธุสาธุกับญาติโยมที่
อืม โอนเข้ามาเลย
โอนปัจจัยมาให้
โอ
อืม
อาจาร้ย์เด้อครับ ผมโอ้สาธุสาธุให้ทุกท่าน
โอนเข้ามาเลย
เดี๋ยวเพิ่มหนึ่ง
มีความสุขความเจริญเด้อนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ครับถูกหวยเราเบิกกันทุกคนนะครับ ผมก็โอนมาหลายอยู่นะครับเนาะอาจารย์เนาะ
อืม โอนมาหลายอยู่ก็
ครับ
อืม
อืม
สมทบทุนสร้างกำแพง
อืมขางกำแพงนำกัน
อืม นะครับ
อืม
ครับผม โอ้สาธุ
มาตั้งแต่วันที่ สี่ที่หาวันที่หา
ครับ
วันที่หาจน
อืม
ต
คนละคนละ
ตอนตอนนี้ดำเนินการได้หลายหลายหลายอันแล้วบ่ครับหลายกำแพงแล้วบ่ครับตอนนี้
ได้ สิบห้าช่อง
โอ้ได้สิบหาช่องแล้ว
โอ
ได้สิบห้า
้
ครับมาสิบ
ช่องแล้ว
ของของงวดเมื่อกี้ได้สิบห้าช่อง
จ้า
ครับผมอะงวดต่อไปสิฮอดสิมาสิถึงเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
อืม เมื่อวานนี่ก็เมื่อวานนี่ก็ว่าเดินทองก็โอนมาเมื่อวานเมื่อวานโอนมาสองร้อย
โอ้นะ
อืมนะครับ
อืม
ครับผม
ก็มีโอนมาเก้าบาทยี่สิบบาทก็ส่วนมากสิมีร้อยสองร้อยสามร้อยห้า
ครับ
อ่า
ร้อย
ครับ
ครับผมทะเลก็ดีเบิร์ดเนาะเป็นบุญนะครับเป็นบุญเบิดนะครับผมนะครับ
อืม ตอนแรกก็ได้มาอนุโมทนาบุญนำญาติโยม อืม
ก็คือบอกญาติโยมบอก FC สายบุญนะครับผมนะครับก็ขอ
อันนี้ก็สิว่าเซตแม่น่ะพอดีมันบ่ทันได้ถมที่เสียตรงตรง
อืม
อืม
เนาะครับ
ครับ
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
อยู่ดีนี่แหละ
ครับได้โชคได้หมาน
ให้โชคให้มาแหละ
ครับผมสองตัวสามตัวก็จะได้เฮ็ด
อืม
เมนเนาะต่อไปนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้ก็กำลังสั่งกำแพงกำแพงก็คือว่าสั่งได้แล้วล่ะแต่ฉาบเป็นบ่ครับนี่
ครับ
แล้วได้ฉาบ
เหลือแต่ฉาบ
เหลือแต่ฉาบ
แห้งก็อ้อมหมดแล้ว
ยังยังขาด ยังขาดปัจจัยในการฉาบนะครับผมนะครับอะสาธุบุญนำเด้อ FC เฮาสุผู้สุคนนะครับผมนะครับ
โอนมา
สายบุญ
นี่คือหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ครับเด้อพระอภิชัยชาลำนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเลขที่บัญชี 995 225 2375 นะครับนะครับผม
อยู่เมื่อนั้นก็มีโยมโยมเพิ่นโทรมาว่าอาจารย์โอนมาให้แล้วพันสี่พุ่นน่ะ
ครับ อ๋อ
นะโอนมาบัญชีใดกสิกรน่ะบ่แม่นว่าซั่น เพิ่นโอนไปวัดนะวัดของพระพระตีพระตีนะ
อ๋อ
เออ
อืม ครับ
โอนมาผิดดอกโอนไปอีกวัดหนึงแต่เพิ่นโทรมาวัดนี้นะ
อืม
นี่ก็ทางอาจารย์นะครับ น้องปือก็ยังขาดปัจจัยนะครับ ผมในด้านการสร้างกำแพงวัดก็คือ ตอนนี้ก็คือเหลือขั้นตอนการฉาบเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับขั้นตอนการฉาบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมนะครับ ฉาบก็งวดวันหนึ่งนี่ฉาบได้ประมาณจักช่องแล้วครับ ตอนนี้ครับ
สิบห้าช่อง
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 อืม
จ้าง
ค่าใช้จ่ายในการฉาบเดี๋ยวครับผม
เมื่อก็ค่าสร้างก็เจ็ดพันห้าตั้งค่าของผมก็เจ็ดพันก็รวมทั้งหมดก็ห้าหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพัน
อืม
สิบห้าช่องนี่
สิบห้าช่อง
ฉาบอย่างเดียว
ตั้งแค่แค่แค่ค่าสร้างเนี่ยเจ็ดพันห้า
โอ
ช่องละห้าร้อยแล้วก็ค่าของให้ค่าของให้ซื้อเองค่าของ
้
โอ้ค่าของเขาซื้อเอง
ซื้อ ค่าของซื้อเองค่าสร้างก็ค่าแรงเอาช่องละห้าร้อย
อ๋อ
อ๋อ
ค่าแรงช่างเนี่ยเอาช่องละห้าร้อย
ช่องละห้าร้อย
ครับ
ครับอาจารย์พายางไปเมืองใดบ่ครับ จะเข้าครับผม
โอ้
ได้
สะดวกบ่ครับ
ยากยากแล้วยากยาก
ใช่ใช่
อ๋อต้องย่างได้อยู่
ไปย่างได้อยู่ไปไปย่างได้
เด้อนะครับผม
แซ่บนัว
เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเด้อครับ อาจารย์เราก็เดินบ่ค่อยสะดวกนะครับเนาะครับอาจารย์เราก็เดินบ่สะดวกปานใดนะครับ ผม พามาเบิ่งที่เฮ็ดที่สร้างนะครับกำแพงนะครับ
เป็นไร
ตัวนี้ก็คือฉาบเรียบร้อยบ่ครับอาจารย์
ไปแล้วหาช่อง
อืมฉาบมาแล้วสิบห้าช่องเนาะสิบห้าช่อง
เดี๋ยวเหลือพุ่น
โอ้ทั้งหมดนี่ผมว่า
ว่าเป็นร้อย
เป็นร้อยช่องแม่นบอกครับ
แม่นอยู่ครับ
เป็นร้อยช่อง เพิ่งจะได้เฮ็ดแค่สิบห้าช่อง
จากไปแล้วสิบห้าช่อง
จากเรือขึ้นหาช่อง
อืม
คุณกลาง
ครับ
ช่องข้างบนเป็น
อืมอันนี้ก็คือฉาบแล้วเนาะ
นั่นเหมือนที่ฉาบเลย
ครับก็เหลือพวกนี้ไป ครับผม
ช่องละห้าร้อย
ช่องละห้าร้อยนะครับ
นี่นี่นี่คือปัจจัยที่ที่โอนมาซอยคาฉาบเด้อครับผม
ได้สิบห้าช่องแล้ว
ข้างหน้าข้างหลังเลยตัวนี้
ข้างหน้าข้างหลัง
ครับหน้าหลังเลย
อ๋อสายบุญสายบุญครับ FC เขาจะปลูกทุกคนนะครับผม
เฮ็ดดีอยู่นะครับผม
นี่ก็คือ
นี่เด้อครับผมเงินปัจ
เบิดนี่ประมาณจัก
นะครับปัจจัยที่ทุกท่านได้โอนมานะครับเนาะอาจารย์เราก็เฮ็ดนะครับ
เป็นร้อย
นี่ครับฉาบมาแล้วนะครับ ผมฉาบมาแล้วสิบห้าห้องนะครับ
ได้สิบห้า
ผม ก็อยู่ประมาณร้อยกว่าห้องนะครับ เนาะ
ครับถ้าอยากร่วมสร้าง
กำแพง ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ผม
ฉาบนะครับ
อาจารย์ครับมีเงินเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
สามารถโอนเงินมาร่วมนะครับร่วมสร้าง
นะครับผม
ได้แล้วสิบห้าช่อง
ขั้นตอนของการฉาบนะครับ ผมอาจารย์เพิ่นกับว่าฉาบช่องละ 500 บาทถูกต้องไหมครับอาจารย์
แม่นจ้ะสองห้า
นะครับ ว่าจ้างสร้างนะครับ ผมในราคา
สองห้า
500 บาท 500 บาทนี่เฉพาะค่าสร้างหรือว่ารวมวัสดุรวมอย่างพร้อมครับอาจารย์
รวมแต่ค่าสร้างเอาแต่ค่าสร้างกว่าวัสดุทางวัดซื้อเอง
โอ้ โอ้ห้าร้อยบาทนี่ก็คือว่า
ค่าสร้าง
ค่าสร้าง
เฉพาะค่าสร้างอย่างเดียวนะครับ ส่วนวัสดุก่อสร้างอิฐหินปูนทรายนะครับ ผมก็คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็เป็นจ่ายอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าค่าสร้างเนี่ยคือช่องละห้าร้อยตายโตอยู่แล้วนะครับ ผมสำหรับวิธีท่านใดที่อยากสิร่วมเป็นนะครับ ผมสั่งนะครับ ผมนับกันนะครับ ผมกับพระอธิชัยชาลัมนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เลขที่บัญชี 995 225 2374 นะครับผม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
โอ้75 ติ
โอ้เลขหาตัวมันเก่งมาเจ็ดสี่นะ
โอ้ย
ว่าแม่นเลขสิออกเจ็ดสี่บ่
มันเลขสองงวดนี้ติ
มันจะออกเจ็ดงวดนี้แท้บ่ฮะเขาก็สร้างนี่แม่
โอ
ลงปากว่าไป
้
อืม
นี่มันสิออก
อ้าวอ้าวอ้าวหรือ
ลุยปากมันออกแท้บ่นี่
เอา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 ญาติมี
ลุยปากลุยปาก
นะครับ
ส่วนมีส่วนมีส่วนอ่าขอโทษขออภัยเด้อนะครับ
อืม
เลขสองงวดนี้แหละครับอ่า
เอิ้นว่าจังไหน
เพิ่นอันบริจาคผมมาเรื่อยๆ
ครับผมนี่เด้อนะครับ ส่วนนี้คือเฮ็ดมาได้สิบห้าห้องนะครับเนาะสิบห้าช่องนะครับ
แต่บอก
ผม
บอกตรงๆเนาะอาจารย์กับอาจารย์บอกอะไรเนาะว่าไงนะครับผมนะครับ
แล้วก็อีกผู้นะครับผมอ้อมวัดนะครับ นะครับอ้อมวัดอยู่นะครับนะครับอ้อมวัดอยู่นะครับนุ่นครับ
อ่าหลายครับยางยากนะครับ ผมนี่ครับเพื่อจะแก้
นะครับอ้อมวัดเท่านั้นก็บ่ทันได้ฉาบอย่างจักอย่างนะครับ
กัน
เนาะ
นะครับผมนะครับ
นะครับอ้อมวัดจนจนอ้อมวัดนะครับนี่ครับนู่นครับนะครับสุดวัดนะครับอ้อมวัดเลยนะครับ ผมก็ประมาณอีกประมาณร้อยกว่าห้องนะครับพระอาจารย์วางสันนะครับเนาะนะครับอีกร้อยกว่าห้องนะครับ ผมเอาฝากนะครับ FC ผู้ใจบุญจัดศรัทธานะครับอยากทำบุญนะครับ ผมเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ฉาบกำแพงวัดนะครับ วัดหนองปรือนะครับ หรือว่าวัดอาจารย์หนองปรือนะครับ
แต่ละสองคนมาก
นะครับส่วน
ครับถึงว่าตัวเลขนี้
เป็นผู้ถูกหวยหรือว่าว่าถูกหวยก็ตาม
สุดท้ายท้ายสุดนะครับอาจารย์มีหยังสิอวยพรอวยชัยให้กับ FC ที่เพิ่น
ใจบุญนะครับอยากร่วมสร้างนะครับสร้างวัด
ได้อนุโมทนานะครับผมนะครับปฏิสังขรณ์สร้างวัดอารามนะอ่าวัดอารามนะครับ
ว่าอารามนะครับเป็น
ผมนะครับนะครับมีหยังสิฝากถึง
สาธุชน รุ่นหลังของเขา
FC บ่ครับผม
อ่าขออนุโมทนาบุญกับ FC ทุกช่องนะแต่ว่าเป็นหลายช่องที่มาทายตามอาจารย์นะถึงเลขที่บ่เข้านะ
สามารถ ร่วม สร้างได้โดยโอนเงิน อ่ามาตามบัญชี
แม่โยมก็ได้มีจิตศรัทธา
ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับ นะครับเด้อ
มาร่วมสร้างนำกันนี่ก็เป็นสร้างกำแพงบุญ เป็นกำแพงเนี่ยขออนุโมทนาบุญกับทุกผู้ทุกคนด้วยกันเด้อนะสาธุ
สาธุ
สา
สาธุ
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุสาธุเก้าเก้าห้าสองสองห้าสองสามเจ็ดห้านะครับเด้อครับสำหรับสายบุญนะครับ
ที่เป็นโอนมาก
ครับ
อ่าอยากร่วมทำบุญกับตามบัญชีนี้
แห้งนะครับก็ฉาบนะครับ ผมแต่ว่ากำแพงเพิ่นก็มีต้น
โอนเงินมาร่วมสร้างเลยนะครับ
ต้นกำแพงไปแล้วครับเป็นตัวกำแพงไปแล้วแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่
ตาสร้างช่องละห้าร้อยบาท
ขาดแค่การฉาบเท่านั้นนะครับ ผมฉาบนะครับฉาบเท่านั้น
อุปกรณ์
อาจารย์ก็เดินบ่ถนัดเนาะ
อืม
เดินบ่ถนัดเดินบ่แข็งแรงบ่ครับ
มัน อ้อมทั่ววัดแล้วนะครับ
อืม
ผมอ้อมอ้อมทั่ววัดแล้วนะครับอ้อมวัดแล้วแต่ว่ายังเหลือแต่ฉาบนะครับ ผมอาจารย์เพิ่นก็เลยนะครับ ผมนะครับอยากให้ FC สายบุญนะครับร่วมนะครับ ผมร่วมกันสร้างคนละช่องสองช่องตามตอนนี้นั่งสภาพอะไรครับผมชมนะครับ
อยู่นำกันกี่องค์ครับกี่รูปครับ
อยู่สองลูก
อยู่สองรูปเนาะ
อืมไปอยู่สามอยู่ที่หลวงพ่อเพิ่นไปอยู่เพิ่นไปเที่ยวบ้านอยู่สุรินทร์
อ๋อ
เพิ่นไปบ้านเพิ่นอยู่สุรินทร์แล้วก็บางเลย
ครับ อืม
กำลังสุข
ครับ
อืมเป็นสุข
สูตรมาจังซี่เขาก็ต้องให้แบบไปให้ไปแบบนี้เนาะอาจารย์เนาะ
มา เขาสิบอกตัวอื่นก็บ่ได้เขาสิไปว่าบอกตัวอื่นเป็นสูตรของเขามาอีกแล้ว
อ๋อ นะครับผม
สูตรให้ไปเสียงก่อน
อืม นะครับอะครับผมอาจารย์กลับกุฏิเนาะครับเนาะ
ใช่จ้ะ
ครับอาจารย์ก็ยืนโดนเมื่อไหร่มาครับ
แม่น
ยืนโดนเมื่อไหร่มาครับ
ยืนดู
ผมเห็นอาจารย์ยืนแล้วยืนโดนเราก็จะเป็นสั้นๆไหม
แม่น
อะนะครับผม ก็ให้อาจารย์มายืนยันนะครับ มาเบิงมาสี่อ่ากำแพงนะครับเนาะว่าเฮ็ดจริงนะครับทำจริงนะครับ ผมก็ฝากทุกท่านเด้อนะครับ ที่ใจบุญใจศรัทธานะครับ ร่วมสร้างกับพระอาจารย์นะครับ ผมก็จากในทางช่องก็เป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านนะครับเนาะได้ทำบุญนำกันนะครับ ครับร่วมสร้างร่วมบุญนำกันนะครับเนาะเพราะว่าทุกท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่มาว่าอยู่ต่างประเทศในประเทศนะครับ ก็ร่วมทำบุญด้วยกันนะเด้อนะครับ พี่น้องนะครับเนาะครับโอนปัจจัยคนละร้อยสองร้อยมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
โยมอยู่ใน.